สวัสดีครับ ลีโอเนล messi ครับแหมฟอร์มนี่กลับมาและกลับมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเกมล่าสุดนี่ลีโอเนล messi ยิง 2 ประตูแล้วก็ทำได้อีก 1 แอสซิสต์ครับสำหรับนักเตะหมายเลข 10 ของอินเตอร์ไมอามี่ พาอินเตอร์ไมอามี่นี่เฉือนเอาชนะ DC ยูไนเต็ดไปนะครับ3-2 เท่ากับว่าถึงณตอนนี้นะครับในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นี่ลีโอเนล messi ยิงไปแล้ว 22 ประตูครับแล้วก็ทำได้อีก 12 แอสซิสต์ ก็กลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทางด้านอินเตอร์ไมอามี่ โดยทางด้านคาเวียร์ มัสเคราโน่ก็ออกบอกนะครับว่ามันเป็นชัยชนะที่สำคัญครับ ทีมนี้สามารถจะเก็บ 6 แต้มนะครับจากชัยชนะในบ้านพวกเรายังมีอีกหลายเกมที่ต้องลงเล่นนะครับก็ต้องการที่จะทำอันดับนี้ให้มันสูงขึ้นครับในตาราง จริงๆแล้วเกมนี้ลีโอนี่มีโอกาสทำแฮตทริกด้วยนะครับเพราะว่าฝั่งของอินเตอร์ไมอามี่ได้ลูกโทษที่จุดโทษ ปกติแล้วเป็นหน้าที่ของลีโอเนล messi นะครับถึงแม้ว่าจะยิงพลาดไปเกมนึงนะครับยิงลูกโทษแบบพาเดนก้าพลาดไปเนี่ยอย่างไรก็ตามนะครับคนสังหารลูกโทษที่จุดโทษคนสังหารฟรีคิกนี่ยังไงก็ต้องเป็นทางด้าน messi แต่ว่า messi ครับเอาลูกบอลนี่ให้กับทางด้านแมตติโอซิลเวตตินะครับเป็นคนยิงแต่ว่าแหมยิงไม่เข้าครับ ก็กะว่าจะให้ทางด้านซิลเวตตินี่แหมเปิดสกอร์แรกของเขานะครับแต่ปรากฏว่าทำไม่ได้ครับนี่ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าลีโอเนล messi นี่ เรื่องของน้ำจงน้ำใจนี่แหมเหลือรับประทานอยู่แล้วนะสำหรับทางด้านลีโอเนล messi แหมต้องบอกนะครับว่าดีนะครับที่สุดท้ายแล้วดียังสามารถที่จะเอาชนะไปได้ครับ3-2ถ้าให้เพื่อนยิงจุดโทษแล้วยิงไม่เข้าแล้วทีมไม่ชนะนี่แหมสงสัยคนอื่นหรือว่าโค้ชอาจจะเคืองๆ messi นะเฮ้ยทำไมมันไม่ยิงวะเนี่ยนะครับแต่ว่าโอเคครับก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่สวยงามครับแล้วก็ลีโอนี่ก็ยิงไปแล้วอีก2ประตูครับ ในขณะที่คริสเตียโนโรนัลโดนี่ก็ยิงอีก2ประตูนะครับให้กับทางด้านอัลนัสเซอร์ครับแม่ตอนนี้นี่แนวรุกของอัลนัสเซอร์นี่เหลือรับประทานจริงๆนะครับมีทั้งทางด้านฟิลิกซ์มีทั้งคิงซี่โคมังนะครับมีคริสเตียโนโรนัลโดมีทางด้านซาดิโอมาเน่ครับ แต่ถามว่าใครนี่โหดูแล้วฟอร์มดีที่สุดครับก็ต้องยกให้กับทางด้านฟิลิกซ์นั่นแหละครับย้ายมาอยู่กับอัลนัสเซอร์นี่เหมือนกับว่าโหได้ชีวิตใหม่มาเลยคริสเตียโนโรนัลโดยิงอีก2ประตูดีเท่ากับว่าอีก55ลูกนะครับก็จะถึงเป้าหมายแล้วครับ 1,000 ประตู เร็วๆนี้แหละสำหรับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดครับแล้วไม่เท่านั้นนะครับ ลงเล่นในลีกของซาอุไปแล้วทั้งหมด 80 เกมยิงไป 77 ประตูก็เท่ากับว่าเป็น top scorer all time ของลีกซาอุนี่อันดับที่ 7 เข้าไปแล้วนะครับสำหรับทางด้าน CR7 อายุ 40 ปีโหยิงไป 42 ประตู มันอะไรกันนักกันหนาเชียวเนี่ยนะครับถ้านับเฉพาะในปีนี้นะครับ 2025 ลงเล่นไปทั้งหมด 33 เกมครับ ยิงไปแล้ว 28 ประตูครับ แล้วก็ทำได้อีก 2 แอสซิสต์ ฝั่งของทางด้านฟิลิกซ์นี่ออกบอกนะครับว่าโอ้โหเขา enjoy มากๆครับกับการได้เล่นกับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับ บอกว่า teammate ของผมนี่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลยนะครับ เรียกว่า Amazing มากๆครับ ความสามารถของแต่ละคนครับ พวกเราสามารถจะพัฒนาได้อีกนะครับ ตอนนี้ก็หวังว่าจะเก็บชัยชนะทุกๆเกมครับ จากนี้ไปเรื่อยๆครับ ต้องการที่อยากจะคว้าแชมป์แต่ก็ดูแล้วปีนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้มากที่สุดละสำหรับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดนะครับในการที่จะคว้าแชมป์ซาอุแหมลงทุนเนี่ยสั่งสโมสรนะครับไปเอาทั้งฟิลิกซ์มาไปเอาทั้งทางด้านคิงซี่โคมองมาเนี่ยแหมทำไม่ได้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ แต่ว่า เพิ่งจะเปิดฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวต้องดูยาวๆครับ ปัญหาคืออย่าให้มีนักเตะมีอาการบาดเจ็บแล้วกันครับ อุปาเมอร์กาโน่นะครับนักเตะกองหลังของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งสัญญาจะหมดลงหลังจากจบฤดูกาลนี้ มีรายงานข่าวจากทางด้านมาก้านะครับ บอกว่านักเตะชาวฝรั่งเศสเนี่ย ได้มีการเสนอตัวเองให้กับเรอัลมาดริดครับ ตัวแทนนี่ติดต่อมาที่เรอัลมาดริดแล้ว เรอัลมาดริดนี่คือยังไงก็ต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับ โอ้มีข่าวกับใครเนี่ยหลักๆเลยที่ตามมาก็มีโคนาเต้โหเต็งจ๋ามาเลยนะครับทางด้านซาลิบาอีกของทางด้านอาร์เซนอลนะครับล่าสุดก็มาร์เกฮีเนี่ยนะครับเขาบอกว่าต้องการอยากจะมาอยู่กับเรอัลมาดริดโอป้าเมอร์กาโน่ก็บอกว่าอยากจะมาอยู่กับทางด้านเรอัลมาดริด แล้วเรอัลมาดริดสนใจไหมอยากจะได้ทางฝั่งของโอป้าเมอร์กาโน่ไหมตามรายงานข่าวดีระบุว่าเรอัลมาดริดยังไม่มีแนวความคิดนะครับในการที่จะเซ็นสัญญากับโอป้าเมอร์กาโน่เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่า 2-3 ชื่อก่อนหน้านี้เนี่ย เรอัลมาดริดอยากจะได้มากกว่านะครับโอป้าเมอร์กาโน่นี่ลำดับท้ายๆครับแต่เดี๋ยวเรอัลมาดริดจะมีการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นช่วงสิ้นปีแล้วล่ะครับเพราะว่านักเตะเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านโกนาเต้นะครับมาร์เกฮีหรือว่าอูป้าเมกาโน่นี่คือพอเปิดปีใหม่มานี่สามารถจะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับ ทีมจากลีกอื่นได้เลยนะครับถึงณตอนนั้นนี่น่าจะได้ข้อสรุปแล้วสำหรับทางด้านเรอัลมาดริดว่าจะเอานักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนไหนครับ ชาบี้อลองโซนะครับผู้จัดการทีมของเรอัลมาดริดออกมาคอนเฟิร์มนะครับตำแหน่งของจูดเบลลิงแฮมกลับมาแล้วนะสำหรับทางด้านจูดเบลลิงแฮมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เข้ารับการรักษาตัวนะครับเรื่องของหัวไหล่ครับกลับมาแล้วนะครับฟิตสมบูรณ์แล้วทีนี้โค้ชก็ปวดหัวสิครับจะเอายังไงครับนักเตะอย่างจูดเบลลิงแฮมกลับมานี่ยังไงก็ต้องลงออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับแล้วจะให้ลงเล่นในตำแหน่งไหนล่ะ เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังเกมที่เรอัลมาดริดนี่เก็บ3คะแนนได้ครับล่าสุดนี่ออกมาระบุนะครับว่า ตำแหน่งของจูดก็คือ attacking midfield แต่ตอนแรกบอกว่าจะให้เขาลงมาต่ำไงนะครับออกไปครับจะให้เขาเล่นในตำแหน่ง attacking midfield ครับ ชื่นชอบนะครับเรื่องของการ movement ของทางด้านจูดเบลลิงแฮมครับน่าจะเป็นประโยชน์กับทีมมากกว่า ประสบการณ์ในศึกคัพเวิลด์คัพที่ผ่านมานี่มันก็แตกต่างไปนะครับคือมีทั้งทางด้านจูดเบลลิงแฮมมีทั้งทางด้านคามาวิงกาครับมี 2 นักเตะระดับท็อป จูดเบลลิงแฮมนี่โอเคอยู่นะแต่ว่าคามาวิงกานี่ two top class player เลยเหรอนะครับไม่ค่อยจะได้โอกาสลงสักเท่าไหร่ด้วย เดี๋ยวดูนะเกมต่อไปครับของเรอัลมาดริดนี่จะต้องออกไปเยือนทางด้านเลบันเต้นะครับในศึกลาลีก้า เราก็มาดูกันนะครับว่าชาบี้เนี่ยจะมีการจัด เปลี่ยนมีการอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆเลยนี่ rotation เยอะแน่ๆครับเพราะว่าสไตล์ของชาบี้เนี่ยชอบที่ใช้โอกาสนักเตะนะครับอย่างเกมล่าสุดที่ผ่านมาที่แม่ก็จัดทีมแบบชิดที่เรียกว่าเหนือความคาดหมายครับ ทางด้านเรอัลมาดริดนะครับไม่คิดจะขายเฟเดริโก บาลเบเด้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหลังจากที่มีการระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องการที่อยากจะได้ทางด้านเฟเดริโก บาลเบเด้โดยพวกเขานี่เสนอคอบบี้ไมนูนะครับแล้วก็เงินสดอีก 50 ล้านยูโรครับให้กับเรอัลมาดริดแต่ว่าเรอัลมาดริดบอกว่าไม่เอาครับเพราะว่าเฟเดริโก บาลเบเด้นี่แหมเป็นนักเตะตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะครับแล้วที่สำคัญนะครับคือยังไงเขาก็จะก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมตัวจริงของเรอัลมาดริดในอนาคตตอนนี้นี่ยังเป็นตัวสำรองนะครับเป็นกัปตันตัวสำรองอยู่นะครับแต่ต่อไปนี่ยังไงก็เป็นกัปตันหมายเลขหนึ่งครับ ชาบี้ไม่มีความสนใจไม่มีความต้องการนะครับที่จะปล่อยเฟเดริโก บาลเบเด้ออกจากทีมแล้วเขาก็บอกว่าจะไปเอาคอบบี้ไมนูมาทำไมครับเพราะว่าคอบบี้ไมนูนี่ถ้าเทียบประสบการณ์กับฝั่งของเฟเดริโก บาลเบเด้เนี่ยสู้ไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นไม่มีทางครับที่เรอัลมาดริดจะปล่อยนักเตะคนนี้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ดูเรื่องของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับแม้ตอนนี้สถิติสวยหรูเลยนะครับนำเป็นจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอยู่ 5 เกมนี่เก็บชัยชนะรวด 100% นะครับ 15 แต้มเต็มครับแล้วนักเตะที่ทำผลงานได้น่ากลัวมากๆเลยกลายเป็นทางด้านฮูโก้ อิกิติเก้นะครับนักเตะชาวฝรั่งเศส ตอนนี้คนนี้ทำผลงานได้แบบนี้นี่คนที่น่าจะต้องเครียดก็คือทางด้านอเล็กซานเดอร์อิซัคครับ ไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวแต่อย่างใดทั้งสิ้นเลยนะครับทางด้านเอกิติเก้ครับลงมาเล่นเมื่อไหร่ดีทั้งยิงทั้งจ่ายเลยนะครับนะฮะที่อิซัคนี่แหมคือ ยังต้องเรียกความฟิตอยู่เลยครับไปไปมาๆนี่นักเตะที่มีราคาค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ย ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาจจะกลายเป็นตัวสำรองหรือเปล่าครับแหมต้องมาดูกันอีกสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฟอร์มอย่างนี้เนี่ยถ้าถามว่า ถ้าหากเราเป็นอาร์เน่สล็อตเนี่ยเราจะกล้า drop ทางด้านเอกิเตเก้แล้วก็ส่งอิซักลงเล่นเป็นตัวจริงไหมโอ้คงไม่อะนะครับในเมื่อฟอร์มยังเป็นแบบนี้อยู่ก็คงจะต้องใช้งานทางด้านเอกิเตเก้เนี่ยเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็คงจะให้อิซักเนี่ยเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับรอสักพักหนึ่งอะนะครับถ้าหากอิซักนี่เป็นตัวสำรองแล้วสามารถที่จะยิงประตูได้เริ่มกลับมายิงประตูได้แล้วก็โอเคครับถึงตอนนั้นนี่อาจจะสนุกครับแย่งหมายเลข9ตัวจริงของลิเวอร์พูลแหม ดูแล้วก็อิจฉาลิเวอร์พูลเนาะหลายๆทีมก็อิจฉาครับบอกว่า มี2ศูนย์หน้าระดับพระกาฬอยู่ในทีมครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ